สวัสดีครับสยามเริ่มมีรถไฟอย่างเป็นทางการในปี 2443 เป็นเส้นทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการสร้างรถไฟสายเนี้ยก็สร้างเป็นส่วนๆนะครับสร้างเสร็จส่วนแรกในปี 2439 เปิดให้บริการระหว่างกรุงเทพถึงอยุธยานะครับรัชกาลที่ 5 ท่านก็เสด็จไปเปิดเองเลยนะครับซึ่งถ้าถามถึงสาเหตุว่าทำไมสยามต้องสร้างรถไฟในตอนนั้นหลายๆคนก็อาจจะตอบเป็นในทำนองเดียวกันนะครับว่าต้องการพัฒนาการขนส่งแล้วก็การคมนาคมภายในประเทศซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่สยามสร้างทางรถไฟในตอนนั้นเนี่ยมันมีสาเหตุอื่นๆรวมไปถึงสาเหตุในเรื่องของการเมืองและความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างสูงเลยโดยหนึ่งในสาเหตุที่รัฐบาลสยามตัดสินใจสร้างทางรถไฟในสมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ยหลักๆเลยตอนนั้นเกิดการกบฏของจีนฮ่อขึ้นในประมาณปีพ.ศ. 2428 ถึง 2429 ทำให้สยามต้องขนย้ายกองทัพอย่างรวดเร็วนะครับซึ่ง ก่อนที่จะมีรถไฟนะการขนส่งกองทัพเนี่ยทำด้วยช้างนะครับซึ่งการที่ให้ช้างเป็นพาหนะเนี่ยมีความล่าช้านะครับไม่มีประสิทธิภาพส่งผลให้รัฐบาลตระหนักถึงความจำเป็นของการสร้างรถไฟในยุคหลังจากนั้นเพื่อการขนส่งที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพตอนนั้นกบฏฮ่อเนี่ยฮ่อก็จะเป็นชาวจีนนะครับเป็นกลุ่มผู้ลี้ภัยชาวจีนที่แตกออกมาจากกบฏไท่ผิงนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ต่อต้านราชวงศ์แมนจูในประเทศจีนนะครับพอแพ้พอสู้แมนจูไม่ได้ก็เลยต้องถอยนะครับถอยแล้วก็หลบหนีเข้ามาในบริเวณดินแดน 12 จุไทยแล้วก็เมืองพวนซึ่งตอนนั้นอยู่ในอาณาเขตของสยามแล้วก็เริ่มปล้นสะดมแล้วก็กดขี่ประชาชนในท้องถิ่นตรงนั้นนะครับไทยก็เลยต้องส่งตัวแม่ทัพไปปราบฮ่อนะครับก็คือเป็นเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีนะครับแล้วก็จริงๆก็ส่งไปอีกหลายๆท่านนะครับส่งไปปราบฮ่อก็เห็น pain point นะครับว่าการส่งกำลังการส่งอาวุธส่งเสบียงในต่างๆเนี่ยค่อนข้างทำได้ช้าก็เลยมาตกผลึกกันหลังจากนั้นนะครับว่าโอเคต้องสร้างทางรถไฟแล้วแหละเผื่อเกิดกบฏเกิดอะไรขึ้นอีกในบริเวณนั้นนะครับจะได้ใช้รถไฟในการขนส่งยุทโธปกรณ์นะนอกจากนี้อย่าลืมนะครับตอนนั้นก็ยังมีมหาอำนาจตะวันตกที่เข้ามาป้วนเปี้ยนแถวๆภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับก็มีความสนใจในการขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนั้นเนี่ยอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยก็มีการสร้างรถไฟนะครับซึ่งการสร้างรางรถไฟนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขยายอิทธิพลเลยเพราะว่าต้องการที่จะสร้างทางรถไฟที่เชื่อมต่อพม่าเข้ากับจีนหรือว่าจากอินโดจีนเนี่ยเข้าสู่ยูนนานเพื่อทำให้การค้าและการขนส่งในภูมิภาคเนี่ยมีความสะดวกและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็อำนวยผลประโยชน์ของชาติตะวันตกนั่นเองดังนั้นสยามนะครับก็กังวลว่าถ้าไม่มีระบบขนส่งที่ทันสมัยเนี่ยจะทำให้ประเทศนี้เสี่ยงต่อการถูกแทรกแซงแล้วก็ยึดครองโดยมหาอำนาจนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่ามหาอำนาจก็จะเข้ามาอ้างได้นะครับเข้ามาอ้างได้ว่าระบบขนส่งไม่ทันสมัยเนี่ยทำให้เป็นอุปสรรคนะต่อการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเข้ามาทำการช่วยเหลือแล้วก็ปรับปรุงระบบนั่นนี่เพื่อให้การค้าขายระหว่างประเทศสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็เข้ามาเพื่อบีบให้เราเปิดการค้าเสรีบีบให้เรายอมรับเงื่อนไขต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขานะครับดังนั้นรัฐบาลสยามตอนนั้นก็เลยสำรวจแล้วก็สร้างนะครับสร้างรถไฟ2ตัวเนี่ยนะครับเป็นเหตุผลหลักเลยทั้งการเมืองทางด้านความมั่นคงนะครับในการที่ในที่สุดแล้วรัฐบาลสยามเนี่ยตัดสินใจโอเคสร้างทางรถไฟนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ